ดูกันจะดูกันให้เต็มตาเลยครับ นี่คือ ธรรมชาติที่มอบให้บริเวณ 29 Palm Indian Cove รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกาที่มีต้นกระบองเพชรชนิดนี้ ขึ้นอยู่กระจัดกระจายทั่ว ทะเล ทรายสูงๆ high desert สูงๆนี่ครับนี่คืออีกพุ่มอีกกอหนึ่ง ที่ให้เห็นกำลัง งดงามตระการตาอยู่ในขณะนี้ นอกจากนั้นแล้ว ก็ยังมีอีกหลายๆพุ่มหลายๆกอ ที่อยู่ใกล้ๆเคียงกันนี้ สร้างความดึงดูดความสนใจให้ ผู้ที่พบเห็นอย่างมาก กำลังออกดอก กำลังตูมออกดอกกันเป็นแถวณบริเวณแถบๆนี้ นี่ก็ อยู่ใกล้ใกล้ๆกันไม่ไกลกัน จริงๆแล้วบริเวณทุ่งลักษณะนี้ก็อันตรายอยู่ตรงที่ อาจจะมี งูหางกระดิ่ง แต่ว่า ดีหน่อยที่ว่ามี running note road runner เนี่ย ตัว road runner กินงูหางกระดิ่งเพราะฉะนั้น เมื่อกี้เห็นนกอยู่หลายตัว จึงถือว่า น่าจะปลอดภัยนะทุ่งบริเวณแถบนี้ เราก็ดูกันไกลๆนู่น ก็มีต้น กระบองเพชรอยู่ หลายมุมหลายจุดด้วยกัน แล้วก็จะได้ยินเสียงรถเพราะว่านี่อยู่ใกล้กับ indian Cove ทางเข้า ไป ใน park แล้วก็ใกล้กับ freeway ใกล้กับไฮเวย์62นี่ครับ ความงดงามของธรรมชาติ งามจริงๆไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไง เห็นแล้วนี่อลังการด้วยความงามของ สี ของดอก กระบองเพชรสีสันอันงดงาม ด้วยสีชมพู อ่อนๆแก่ๆ บางต้นก็มีเป็นสีโอรส นี่แหละครับคือ ดินแดน indian Cove นี่ก็อีก พุ่มกอหนึ่ง ที่กำลังออกดอกหลายดอกมาก อลังการมากความงามของ กระบองเพชรนี้ ในขณะเดียวกันณ ที่ใกล้ๆกัน ก็มีต้นกระบองเพชร เรียงรายกันอยู่เป็นพุ่ม อยู่มากมายในแถบบริเวณ ทางเข้าของ indian cove ก็จะได้ยินเสียงรถขับผ่าน อยู่ ไม่ขาดในช่วงนี้ ต้นนี้ก็ กอนี้ก็ ดูงดงาม มีศิลปะ ดียิ่ง นี่ก็กำลัง จุดตรงกลางตรงนี้ เป็นช่วงที่ กำลังออกดอก มาก เป็นช่วงที่ น่าดูมากในช่วงนี้ ช่วงนี้ก็ประมาณบ่ายสองครึ่ง เกือบ เป็นช่วงที่ ดอกไม้ชนิดนี้ กำลังออกดอกเต็มที่ อีก ไม่ช้า สักบ่ายสี่กว่าๆก็จะเริ่ม หุบ เพราะว่าในช่วง เย็นๆเมื่ออากาศเย็นลง ต้นกระบองเพชรนี้ดอกกระบองเพชร opuntia หรือ beavertail ก็จะหุบโดยมากต้นกระบองเพชรก็จะดอกก็จะหุบในช่วง แสงพระอาทิตย์น้อยหรือว่าพระอาทิตย์ใกล้ตกดิน ดอกไม้หลายชนิดแถบๆนี้ก็เช่นกัน ก็จะ ไปเบ่งบานอีกครั้งเมื่อเจอแสงอาทิตย์ในตอนเช้า นี่ก็คือ ความงาม ของธรรมชาติ ที่มอบให้กับผู้คน ที่อยู่แถบๆนี้และทั่วโลกมาท่องเที่ยวมาชมกัน หลายจุดหลายมุมหลายพุ่มหลายกอที่เห็นอยู่ ก็น่าชื่นตาชื่นใจ เมื่อได้พบได้เห็น นี่เราจะให้เห็นบรรยากาศทั่วๆไป ในบริเวณ ใกล้กับ indian cove ซึ่งเป็น หมู่บ้านของชาว indian cove ก็อยู่แถวๆนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ29 Palm แล้วก็มี Indian Market อยู่ทางเข้าของ indian cove ซึ่งเป็น campground ที่มีชื่อและงดงามมากๆ เรามาชม ความงดงาม ของธรรมชาติ เรามาดู ดอกไม้อันงดงาม แถบๆนี้ นี่เราเห็นอีกหลายๆมุมหลายๆจุดด้วยกัน ชอบใจความงดงามที่มีอยู่อลังการในแถบๆนี้ มันช่างงามจริงๆ นี่เราจะเห็นหลายพุ่มหลายกอเกิดขึ้นบริเวณรอบๆแถบนี้ ที่กำลัง ออกดอกกำลังเบ่งบาน มีหลายคน เริ่มจะเข้ามาจอดรถเพื่อถ่าย รูปไว้ เป็นที่ระลึก เมื่อกี้บางคันก็จอดรถ ไม่ค่อยดี คนก็ กดแตรไล่ แต่ว่ามันสวยจริงๆ ใครเห็นแล้ว อยากมาดูอยากมาชม ดูไปได้เรื่อยๆ ถ่ายคลิปวิดีโอนี้ไปเรื่อยๆ ให้ดูแต่ละพุ่มแต่ละกอ ก่อนที่ พระอาทิตย์ จะตกดิน นี่คือ ต้นกระบองเพชร อันมีชื่อ ที่ผู้คน มาท่องเที่ยวกันบริเวณ indian cove แล้วก็ National Park คือ Joshua Tree National Park แม้จะมีเสียงรถบ้างก็ เป็นบรรยากาศอีกอย่างหนึ่ง เพราะมีความงดงามของต้น กระบองเพชรชนิดนี้ สร้างให้ผู้คนเข้ามาดูมาเห็น มาสัมผัส ความงดงาม ก็ทั้ง ลม ทั้งรถนี่ลมก็